เออเอา
ฮะ
ครับผม
สวัสดีครับผม กับทีมงานครับผมที่เอ
EP 3ใช่ไหม
ตีฟู่fishing ครับผม ตอนเช้าหรอกอะ
ตอนนี้เราเตรียมของกันหนึ่งครับเพราะว่า
น่าสิกลับ
ตอนนี้กำลังจะกลับครับประมาณ10 โมงนัดเขาไว้ครับ ก็
รถมารับ
ครับมีรถมารับ ก็รอทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ หัวร้อน
หัวไปซิ่ง
fishing
ไปตีปลาได้หมด
ไปตีปลามาครับ
รออยู่รออยู่
รออยู่
พูดพูดพูดมาพูด
รออยู่
เอ้า
แล้ว ไปบ่
เอ้า
มันเหรอบ่
มันบ่
โอ้
โอ้
เว้
ธรรมดาละ
ย
สุดยอดสุดยอด
ธรรมดาละ
ปาดมือแรกได้สองตัวเลย
หัวร้อนฟิชชิ่งครับผม หัวร้อน fishing
หัวร้อน fishing นี่เนี่ย
หัวเราะไปชิงเนาะ
ผม
เหตุผลของการตี
ตีละ
เนี่ยความ
ตีสองครับพี่น้องบอกเลยตีสองคุณ
ตีแต่ตี 2ครับ ความมันความอดความทน
เพราะมัน
โหที่นี่ โอ้ยว่ะโอ้ย
ความอึด ความถึก อยู่นี่เบิด ปืด
โซ่ไปนะ จะตัวก่อน
อ๋อ
เบา
ดินเลยไหมโอ้โห
เอามา เดใส่กล่องนะ
ใกล้ๆนะ
พระเอกของมือนี่เลยเหรอ
สำเร็จสำนึงบ่ สำเร็จสำนึงบ่ได้เด้นี่
โอ้โห
เยี่ยมเออ
ครับพี่น้อง
พระเอกเลยมือเนี่ย
โอเคครับผม
อันนี้ปลาแบดนะครับปลาแบดเกาหลี
โอเคพี่น้อง ได้ไล่
โอ้โห
สตีตัวสามอยู่กดขี่ก่อน
โหพอดีเลยครับ
ปรีครับผม
ได้ตัวเลยฮะ
โอเค
แล้วก็กับ
ขี้เสร็จแล้วไปใหม่
อีกตัวข้างล่าง โอเคครับ
ครับผม
อ่ะ
สะพาน สะพานเยอะจริง
พ่อกินจีบใหญ่ก็
ตัว
ให้พี่น้อง
ตัวไหนตัวแรกวะ
อดทนครับ
นี่ตัวเล็กตัวแรกไล่กัดปลาเล็กอยู่
ความสุข หาซื้ออะไรพี่น้อง
ก็เลยตีไปใส่
ทริปหน้าพ่อกับแม่ผมสวัสดีครับ
จัดเลยวิ่งไล่สวบเลย